ส่วนนี้เป็นบิงข้างบนนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ลงไป ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใช้ตาเรือนไทยเรือนไม้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยมูลไก่ไข่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มูลโคนม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ใช้กันอยู่ ปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ใช้ไปไร่ละกระสอบก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป แต่ก็น่าคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าไร่ละห้ากระสอบนะครับ เพราะว่าต้องปรับปรุงดินให้มันดีนะครับ ก็รอดูนะครับว่าตอนนี้เราสั่งกับ <coughs> กลุ่มอพชรของอุดรธานีมาร่วม แล้วก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เราปรับปรุงดินเพิ่มขึ้นไปอีก ปีนี้ทำก็ต้องเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็รอดูผลปลายปีแล้วต้องต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็ปลายปีเขาประเมินผล ถ้ามันดีเราก็อาจจะต้องทำการเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับ กับเจ้าของที่เพื่อจะ